Ross Payakorn สวัสดีค่ะ ช่วงที่ธุรกิจออนไลน์เฟื่องฟู ธุรกิจที่เกิดขึ้นตามมาก็คือขนส่ง ที่มีเยอะมาก จนเห็นคู่แข่งให้เลือกหลายเจ้านะคะ ดวงผู้หญิงคนนี้ก็ทำธุรกิจขนส่ง แต่ดูแล้วไม่น่าจะรุ่ง มาพิจารณาดวงนี้กันค่ะ ผู้หญิงราศีเมถุน เห็นดาวกระจุกอยู่ในเรือนสหัชชะ ถ้ามองทำงานเกี่ยวกับขนส่งก็คงใช่ แต่ต้องพิจารณาส่วนอื่นด้วย ดาวจันทร์กับอังคารคุณภาพกลางๆ ดาวเสาร์คุณภาพนิด ดาวพฤหัสคุณภาพเกษตร ดาวราหูคุณภาพอุจจาภิมุขที่อยู่ในเรือนสหัชชะ ดูก็เหมาะกับทำธุรกิจขนส่ง รู้จักคนเยอะ แต่ก็ต้องดูให้ดีว่าทำแล้วได้อะไรดีขึ้นมาไหม ดาวอาทิตย์คุณภาพราชาโชค ดาวพุธคุณภาพเทวีโชค ดูแล้วเธอก็เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือในสังคมอยู่ค่ะ ดาวศุกร์คุณภาพมหาอุดน่าเสียดายนะคะ ดาวนี้ที่เป็นดาวดีแต่ตกอริ ทำให้ธุรกิจขนส่งดูแล้วไม่น่าจะรุ่ง มีแต่จมกับค่าใช้จ่าย อาจจะเป็นเรื่องรถค่าเดินทางจุกจิก ช่วงที่เธอมีปัญหากับแฟน ดาวพฤหัสกรกินีจรเล็งลัคนา มีดาวพฤหัสกับเสาร์จรในตำแหน่งเดียวกัน ความคิดเห็นขัดแย้งกันไม่ราบรื่นเลย เธอท้อมากค่ะ จะหาใครไว้ใจได้บ้าง ดูไม่มีเลยในช่วงนี้ มาโยงเข้ากับศาสตร์7ตัว9ฐาน ปีนี้ ดาวพฤหัสตกกรกินี ผู้หญิงมีปัญหาเรื่องเงิน ดาวพฤหัสหินะตนุพยายะ ดูให้ดีเนี่ย คู่ผู้หญิงก็ถือว่าส่งเสริมกัน ทำงานกันได้ ดาวพุธปัตตนิราภะอุปถัมภ์ ขอให้เธออดทนนะคะ ผ่านสิ้นปีนี้ไปก็คงจะดีขึ้น ส่วนปีนี้เนี่ย ผู้ชายดาวจันทร์กรกินีก็มีหงุดหงิดบ้าง อารมณ์เสียบ้าง ถ้าจะทำงานด้วยกันต่อไปก็ทำได้ ดาวอังคารกัมมะ ในการทำงานก็ถือว่าสัมพันธ์กันดีช่วยกันได้ค่ะ เพียงแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยทำไปก็เหนื่อย เงินหมดไปกับเรื่องจุกจิก สังคมวุ่นวายเจอคนหลากหลาย มันต้องทำใจนะคะ ถ้ามายึดอาชีพนี้แล้ว อายุหลักสี่แล้วค่ะ จะมาหางานทำก็คงไม่ง่ายแล้วล่ะ ถ้าคุณสนใจอยากดูดวงละเอียดแบบนี้นะคะ หรือเรียนโหราศาสตร์ไทย 7 ตัว 9 ฐาน ที่เน้นการพยากรณ์เป็นหลักนะคะ ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้ค่ะ